สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมองโลกแบบวิกรมอยากจะพูดสิ่งที่ถือว่าใกล้ตัวที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องทองคำครับคงหายากที่ไม่มีใครไม่รู้จักทองคำเพราะว่ามนุษย์ได้อยู่กับทองคำมาเมื่อประมาณ ห้าพันหกร้อย ปีที่แล้วสาเหตุที่ใช้กันก็เป็นเพราะว่าทองคำเป็นแร่มีความบริสุทธิ์อยู่ในตัวเองสิ่งที่ทองคำมีเสน่ห์มากคือสีแล้วก็น้ำหนักวันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าทองคำมีน้ำหนักที่กระทัดรัด ใครหยิบแล้วใครถือแล้วก็รู้สึกว่ามันมีค่าทองคำก็ยังเป็นทองคำ ทองคำที่มีอยู่บนโลกนี้ได้มีการใช้แล้วก็หมดไป อย่างก็เช่นถ้าเราเห็นนะครับว่าทองคำเปลวในบ้านเราเราเอาทองคำเป็นก้อนเป็นแท่ง มาทำให้เป็นทองคำเปลวแล้วก็เอามาแปะ ให้เห็นนะครับเป็นภาพที่มันสดภาพที่มันสวยอยู่ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ที่เราต้องการที่จะเห็น สีสันของทองคำ ก็ทำให้ทองคำนั้นหายไปในอากาศ ทองคำเปลวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จำนวนทองคำของเรานั้นลดลงการบริโภคทองคำในโลกของเราปีหนึ่งตอนนี้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตันนะครับแต่การผลิตทองคำ ที่เรามีในโลกวันนี้ก็คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตัน เราคงจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีสงครามมีความขัดแย้งมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ยังอยู่คงในเรื่องของมูลค่าและคุณค่านั้นก็คือทองคำครับธนบัตรนั้นไม่คงทนนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดยุคหมดสมัยไปธนบัตรก็จะถูกยกเลิกวันนี้ถ้าเกิดทุกท่านเอาทองคำในสมัยของอียิปต์เมื่อ ห้าพันหกร้อย ปีที่แล้วมาขายในตลาดทองคำนี้ยิ่งมีค่าเพราะคุณค่าของทองคำไม่ได้อยู่ที่ความบริสุทธิ์อย่างเดียวแต่ยังอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ซะด้วยซ้ำแต่ถ้าเราเอาธนบัตรสมัยของอียิปต์เมื่อ ห้าพันหกร้อย ปีที่แล้วมาใช้วันนี้ไม่มีใครสนใจหรอกครับตอนเด็กๆนะครับทองคำ ต่อบาทที่ผมฟังคุณแม่ผมคุยนั้น ราคาบาทละประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่วันนี้ทองคำบาทหนึ่งมีมูลค่าถึง สองหมื่น กว่าบาท ในระยะเวลาชั่วคนหนึ่งของผมประมาณ ห้าสิบ ปีเศษๆเราเห็นทองคำเปลี่ยนแปลงถึงเกือบร้อยเท่าเลยทีเดียว อันนี้คงไม่เป็นสิ่งที่ประหลาดใจนะครับ เพราะว่าทองคำก็คือสิ่งที่มีค่า และมูลค่าของทองคำก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะความต้องการของมนุษย์มีมากขึ้น เราจะไปค้นคว้าลองไปดูว่าเรื่องราวของทองคำมีประโยชน์ และก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเราอย่างไร ในคราวหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ